วันนี้รายการ School Track Channel ขอพาทุกคนมาที่ Aster International School กันอีกครั้งค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ ปุ่นได้พาทุกคนมาที่โรงเรียนนานาชาติระบบ British แห่งนี้นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพบนถนนนราธิวาสค่ะ เราได้มาดูแคมปัสนะคะ แล้วก็ Facility รวมไปถึง West Wing บนชั้น สอง ของตัวอาคารนะคะ แต่ครั้งนี้ค่ะพิเศษมากๆค่ะ เพราะทางโรงเรียนเนี่ยได้เปิดส่วนต่อขยายนะคะ ของตัวอาคารเรียกว่า East Wing ค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะปุ่นจะพาไปดูว่าทำไม Aster International School เนี่ยถึงได้รับความสนใจจากผู้ปกครองเป็นอย่างมากนะคะ ตั้งแต่เริ่มเปิดทำการเลย และเราจะพาไปดูกันว่า East Wing มีอะไรใหม่ๆกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ Aster International School เปิดสอนหลักสูตร British ตั้งแต่ Pre-Nursery ถึง Year สิบสาม โดยคุณครูมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี ยู เค Teaching Qualification และยังคงมีนักเรียนและคุณครูจากกว่า สี่สิบ สัญชาติด้วยกันค่ะ ชั้นหนึ่งของตัวอาคารนะคะ คือในส่วนของห้องเรียนนักเรียน Pre-Nursery จนถึง Year สอง ค่ะ ที่ได้รับการออกแบบมาให้อบอุ่นปลอดภัยนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ยังมีแคนทีนนะคะ ที่เสิร์ฟอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ แล้วก็จิมค่ะ ในส่วนนี้นะคะคือ indoor play area ใหม่ค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าได้รับการออกแบบมาให้น่ารักมากๆนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็น tree house นะคะ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้สนุกกับการเรียนรู้สัมผัสกับการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ ต้องบอกเลยว่าการเรียนที่ Aster นะคะ เป็นการเรียนรู้ที่ limitless ค่ะ สำหรับ Foundation Stage นะคะ นักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้ผ่านการเรียนหลักสูตร อี วาย เอฟ เอส ค่ะ ซึ่งเป็นการเรียนนะคะ เน้น Play Base ให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านการเล่นค่ะ ในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและก็ปลอดภัยค่ะ สำหรับ Primary และ Lower Secondary โรงเรียนได้นำวิธีการเรียนรู้แบบ Project Based Learning มาใช้นะคะ เพื่อเชื่อมโยงบทเรียนกับความท้าทายในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จในอนาคตค่ะ ชั้น สอง คือพื้นที่การเรียนรู้ของนักเรียน Year สาม จนถึง Year สิบสาม ค่ะ โดยมี Co-Learning Library นะคะ ที่กว้างขวางตั้งอยู่ตรงกลาง นอกจากนี้ยังคงมี ไอ ซี ที Room Art Room Music Studio Piano Practice Room และ Auditorium สำหรับกิจกรรมต่างๆ บนชั้นนี้ด้วยค่ะ West Wing นะคะ คือในส่วนของห้องเรียนนักเรียน Primary ค่ะ และตอนนี้นะคะ East Wing ที่เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยพร้อมให้เราได้ไปชมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราเข้ามาใน East Wing แล้วค่ะ ซึ่งเป็นห้องเรียนของนักเรียน Secondary นะคะ นักเรียน Upper Secondary เนี่ยจะได้เรียนกับคุณครูนะคะ ผู้เชี่ยวชาญแต่ละวิชาสาขาค่ะ เพื่อเตรียมตัวสำหรับ ไอ จี ซี เอส อี A-Level แล้วก็ High School Diploma นะคะ ซึ่งให้นักเรียนเนี่ยสามารถต่อยอดนะคะ เตรียมตัวเข้าสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกได้ค่ะ ห้องเรียนที่ได้รับการออกแบบใหม่นี้นะคะ ได้รับการออกแบบให้เหมาะสมแก่การเรียนรู้ค่ะ พร้อมคุณครูผู้เชี่ยวชาญแต่ละวิชาคอยสนับสนุนน้องๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นห้อง Science Laboratory นี้นะคะ ที่ได้รับการออกแบบมาใหม่โดยเฉพาะเลยค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้การทดลอง และก็ลงมือปฏิบัติจริงในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
นอกจากนี้โปรแกรมภาษาไทยยังช่วยให้นักเรียนพร้อมในการเรียนทั้งในประเทศไทยและระดับนานาชาติค่ะ และ Aster ยังคงมีหลักสูตร อี ซี เอ ที่สนุกและน่าสนใจมากมายเลยค่ะ เช่น กีฬา ดนตรี ศิลปะ โรบอติก และโยคะนะคะ ในทุกๆเทอม เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ค้นหาความชอบของตนเองค่ะ
มาพูดถึง Sixth Form หรือ Year สิบสอง และ Year สิบสาม กันดีกว่าค่ะ Sixth Form นะคะ คือการเรียนรู้ สอง ปีสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ในระบบ British Education นะคะ เพราะนักเรียนเนี่ยจะต้องเรียนแล้วก็สอบ A-Level นะคะ ในส่วนนี้ค่ะคือ Sixth Form Suite ค่ะ ซึ่งได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะคะเพื่อให้นักเรียน Sixth Form เนี่ยได้มาอ่านหนังสือนะคะ มาเรียนรู้นะคะกับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Self Study หรือ Group Study ค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ เตรียมพร้อมในการสอบเพื่อไปให้ถึงจุดหมายทางการศึกษาค่ะ
นักเรียนสามารถเลือกเรียนวิชา A-Level ได้ สามถึงสี่ วิชาค่ะ ที่สอดคล้องกับเป้าหมายในอนาคตของตนเองนะคะ โดยมีวิชาที่น่าสนใจให้เลือกมากมายค่ะ เช่น Biology Chemistry Physics Math Economics Business และอีกมากมายเลยค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้กับคุณครูที่มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็มีคุณวุฒิสูงค่ะ ที่จะมอบคำแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็โอกาสในการฝึกงานด้วยค่ะ สำหรับด้านสปอร์ตนะคะ ทางโรงเรียนยังคงมี Gymnasium Sport Court และ Swimming Pool นะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่า Aster มีทุกอย่างครบจบในที่เดียวค่ะ
สำหรับค่าเล่าเรียนรายปีของ Aster International School นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จนถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ๆ นะคะ กับคุณภาพการเรียนการสอน และก็ Facility ที่ครบครันค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ สนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Aster International School สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรและเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ